พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันเสาร์ที่ 16 มีนาคม คริสตศักราช 2024 คำพยานชีวิตโดยคุณลินดา ซามูเอล สกอตแลนด์ สหราชอาณาจักร ในหัวข้อเรื่องร่มเงาของพระเจ้า อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ 91 ข้อ 1 ถึง 16 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใกล้ครัวและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ 91 ข้อ 1 ผู้ที่อาศัยอยู่ณที่กำบังขององค์ผู้สูงสุด ผู้อยู่ในร่มเงาของผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ คุณลินดาซามูเอลเป็นพยานว่า
ในประเทศสกอตแลนด์ สหราชอาณาจักร ที่ที่ดิฉันเติบโตขึ้นมา เรามีแสงแดดที่อบอุ่นไม่มากนัก ดิฉันจำได้ว่า สมัยเป็นวัยรุ่น ดิฉันนั่งอาบแดดกลางแจ้ง พยายามทำให้ผิวเป็นสีแทน ดิฉันถอนหายใจด้วยความผิดหวัง เมื่อมีเมฆที่เป็นเสมือนร่มเงา มาบดบังดวงอาทิตย์ชั่วคราว ความรู้สึกของดิฉันต่อร่มเงาเปลี่ยนไปอย่างมาก เมื่อดิฉันไปถึงเมืองมัดรัส ประเทศอินเดีย ในเดือนพฤษภาคม ปี 1975 เพื่อรับราชการในตำแหน่งเจ้าหน้าที่ของวิทยาลัยฝึกหัดครู ดิฉันก้าวลงจากเครื่องบิน เข้าไปในที่ที่ให้ความรู้สึกเหมือนเตาอบลมร้อนขนาด 110 องศาฟาเรนไฮต์ เหนือศีรษะเป็นท้องฟ้าสีครามไร้เมฆ ในสภาพอากาศที่ร้อนชื้นและแผดเผา ผู้คนต่างโหยหาร่มเงาเพื่อเป็นที่พักพิง นักเรียนนั่งเป็นกลุ่มใต้ต้นไม้ที่แผ่กิ่งก้านสาขาเพื่อเรียนหนังสือร่วมกัน ในทำนองเดียวกัน ในดินแดนอันอบอุ่นและมีแสงแดดสดใสของประเทศอิสราเอล ที่ซึ่งดาวิดแต่งเพลงสดุดีของเขา ร่มเงาถือเป็นของขวัญ ความสบายใจ การปกป้อง ซึ่งเป็นสิ่งที่มีค่า ถ้าอย่างนั้นแล้ว ร่มเงาของผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ย่อมมีค่ายิ่งกว่านั้นสักเท่าใด ในร่มเงาของพระเจ้าเราจะปลอดภัยอย่างแน่นอน ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าจะปลอดภัยและมีสวัสดิภาพในพระเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐานเพื่อผู้ที่ต้องการสถานที่ปลอดภัย ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับการเปลี่ยนแปลงมุมมองและประสบการณ์ใหม่ๆที่ทรงประทานให้ ขอทรงเป็นแรงบันดาลใจให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้พักผ่อนในร่มเงาอันแสนวิเศษของพระองค์ในวันนี้ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ